สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเคยเป็นปัญหาเหมือนพี่จิ๊กบ้างคะโอ้พี่จิ๊กนะคะ แต่ก่อนเป็นคนนะคะที่นะคะผมร่วงเยอะมากๆ แล้วก็เป็นรังแคนะคะ เป็นรังแคนะคะ คือเรานะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ใช้แชมพูมาเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากยี่ห้อไหนนะคะ สูตรไหนที่บอกว่าลดอาการผมร่วงขจัดรังแคได้พี่จิ๊กใช้มาหมดแล้วนะคะ แต่มันไม่ได้ทำให้พี่จิ๊กหายนะคะ จากอาการผมร่วง คือรู้แหละว่าทุกๆคนมันผมร่วงทุกวันอยู่แล้ว แต่มันร่วงเยอะใช่ไหม เราก็อยากจะให้นะคะ แก้ปัญหาในตรงนี้ แล้ววันนี้พี่จิ๊กนะคะก็ได้เจอนะคะแชมพูนะคะ แชมพูสมุนไพรนะคะ เป็นแชมพูสมุนไพรล้วนๆนะคะของ 4YL นะ มีสมุนไพร 9-10 ชนิดเลยนะคะ คือพี่จิ๊กลองใช้นะ โอ้โห คุณขานะคะ แค่เดือนกว่าๆผมร่วงนะคะ ลดน้อยลงมากๆ มันร่วงนะคะ มันร่วงน้อยลงมากๆ อาการรังแคที่พี่จิ๊กเป็นอยู่นะคะ มันหายไปนะคะ เพราะนะคะสองสูตรนี้นะคะเขาช่วยนะคะไปกระตุ้นนะคะ การงอกของเส้นผมนะคะ ลดอาการผมร่วงนะ ใครที่มีเชื้อราหรือเป็นรังแคก็สามารถนะคะ ที่จะช่วยนะคะรักษาได้ด้วยนะคะอู้มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครมีปัญหาเหมือนพี่จิ๊กนะคะ แนะนำเลยนะคะ แชมพูนะคะ สมุนไพร 4YL จะมี 2 สูตรนะคะ สูตรมะกรูดสำหรับผมมันนะคะ ที่ต้องสระผมทุกๆวันนะคะ แล้วก็สีฟ้าใบหมี่นะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับคนที่สระผมนะคะ 2 วันครั้งนะคะสำหรับคนที่มีผมแห้งนะคะ หรือเด็กคนไหนที่เป็นเหานะคะทำสีผมนะคะ นี่เลยนะคะกำจัดเหานะคะ ได้อย่างยอดเยี่ยมสูตรใบหมี่นะคะ แล้วก็ใครที่ทำสีผมนะคะ อยากมีผมที่สลวยนะคะ ใช้สูตรใบหมี่เลยนะคะลองเปิดใจดูนะพี่จิ๊กใช้แล้วประทับใจมากๆนะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ แชมพูสมุนไพร 4YL ไม่แพ้ไม่แพ้นะคะ